สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองนะครับทุกคนทุกทุกท่านครับกลับมาพบกับช่องเม้งเพชรยนต์ครับรถรถมือสองครับกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับกลับมาพบกันเม้งครับกันอีกเช่นเคยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับสาขาใหม่ครับสุนวงศ์นะครับสี่สิบหกครับที่ตั้งครับอยู่ตรงแขวงลำผักชีเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครคลังรถมือสองครับที่ใหญ่ที่สุดครับในย่านนี้นะครับวันนี้ด้านหน้าครับผมพามารีวิวครับรถเอาใจครับสี่ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงนะครับต้องบอกเลยแบรนด์นี้นะครับได้ความอึดความถึกความทนและรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นรองท็อปนะครับราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพัน บาทครับต้องบอกก่อนครับรุ่นของตัว Revo นะครับรุ่นตัวนี้นะครับรุ่นรองท็อปนะครับจะมีอีกรุ่นหนึ่งครับรุ่นตัว G นะครับแต่คันนี้ฟังก์ชันให้ครบแล้วนะครับไม่แตกต่างอะไรกับรุ่นตัวท็อปนะครับไฟด้านหน้านะครับจะเป็นงานไฟเตอร์นะครับของตัวหลอดลูกแก้วนะครับที่เป็นงานออโต้นะครับมีงาน daytime นะครับของตัวงาน แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับกระจกด้านหน้าครับสวมหล่อๆครับงานโครเมียมตัดด้วยงานสีเป็น piano black นะครับตัดหมอกคู่ล่างครับไฟมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือสภาพแรกเข้าใหม่ๆนะครับบอกเลยนะครับสีขาวเป็นสีที่หายากนะครับคันนี้คือสภาพแรกเข้าใหม่เครื่องยนต์ที่มานะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสี่ นะครับรหัสเครื่องครับ สอง จี ดี เอฟ ที วี สี่สูบสิบหก วาล์ว หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าที่มานะครับพร้อมอะไรบิดครับให้สูงสุดถึง สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับนี่คือสภาพแรกเข้าใหม่ๆที่ทำการทำสปาชำระล้างนะครับหรือเก็บรายตัวงานนะครับสภาพฝากระโปรงนะครับสภาพเดิมนะครับไม่มีรอยบุบนะครับอาจจะมีคราบนะครับเศษฝุ่นหรือคราบเศษแมลงแรกเข้าครับคันนี้ต่อมาผมพามาดูครับ detail ของตรงงานด้านข้างครับล้อแม็กที่ให้มานะครับสภาพเดิมนะครับล้อแม็กอลลอยสิบเจ็ด นิ้วนะครับเป็นแม็กหกก้านนะครับและยางปัจจุบันที่ใส่มาณปัจจุบันตอนนี้นะครับเป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะครับเดี๋ยวยางผมต้องการเปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้งสี่เส้นนะครับด้านหน้างานเบรกดิสนะครับด้านหลังเป็นงานเบรกดำนะครับปกติของตัวรถกระบะอยู่แล้วนะครับคันนี้แต่ให้ดูสภาพในในด้านในของตัวงานโช้คนะครับแห้งเดิมนะครับ mark สีตามคอสปริงนะครับทุกอย่างยังอยู่สภาพเดิมสวยเลยซุ้มล้อพลาสติกครับไม่มีรอยแตกหักอาจจะมีคราบเศษฝุ่นครับคือสภาพแรกเข้าของตัวรถกระบะที่ใช้งานนะครับต่อมาครับโลโก้หรือแบบของตัว Hilux ด้านข้างเป็นงานโครเมียมมีให้ทั้งสองฝั่งนะครับกระจกด้านหน้าแท้เดิม นะครับจากศูนย์โตโยต้าเป็น acoustic glass นะครับซับเสียงสองชั้นเรียบร้อยด้านหน้าติดตั้งงานฟิล์มมาแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้านข้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ กระจกมองข้างเป็นงานโครเมียมปรับพับไฟฟ้านะครับมีงานฟิล์มตัวเรียบร้อยนะครับต่อมาครับด้านจับงานด้านข้างครับเป็นงานโครเมียมนะครับคันนี้นะครับนี่คือสภาพแรกเข้านะครับอยู่การขัดเก็บงานริ้วรอยของตรงงานด้านข้างนะครับพวก detail ด้านข้างแต่ให้ดูนะครับว่าบันไดด้านข้างยังสภาพเดิมนะครับไม่มีรอยแตกหักนะครับ ภายในนะครับคันนี้นะครับต้องบอกก่อนรุ่นของตัว E Plus ปกติจะได้เป็นงานเบาะผ้าแต่คันนี้หุ้มงานเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับพวงมาลัย
นะครับไม่มีรอย
multifunction ที่มานะครับหน้าจอ touch screen เชื่อมต่อบลูทูธกล้องมองหลังนะครับคันนี้นะครับมีให้พร้อมเลยนะครับและเลขไมล์เพียงแค่หนึ่งแสนครับ หนึ่งหมื่น โลนะครับต้องบอกก่อนนะครับรถคันนี้นะครับมีการเข้าศูนย์ครับ service นะครับ เมื่อตอนนะครับล่าสุดเมื่อตอน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับคันนี้นะครับ ถือว่าทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพภายในครับสภาพสวยเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างด้านข้างนะครับรอยสปอตเป็นอาร์คนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับของการตัดต่อหรือการเข้างานของตัวงานโครงสร้างนะครับ ด้วยมาตรฐานของทางบริษัทรถยนต์ครับที่เปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีนะครับรถของเราทุกคันครับรับประกันโครงสร้างครับไม่มีการชนโครงสร้างพลิกคว่ำจมน้ำครับหรือชนหนักเรามีมาตรฐานของการตรวจสอบจากบริษัทครับของตัว Good Inspection ครับเข้าตรวจสอบโครงสร้างของตัวรถครับให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะครับฉะนั้นแล้วครับลูกค้าสบายใจได้ได้นะครับว่ารถของเราทุกคันนะครับมีการเข้านะครับเช็คตรวจสอบโครงสร้างของตัวรถครับแพลตฟอร์มให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะครับผมพามาดูนะครับหลังสภาพเดิมนะครับคันนี้ไม่ว่าจะเป็นงานที่พักแขนตรงกลางครับมีให้ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับเบาะนะครับรองรับของตัวเบาะเด็ก ISOFIX เด็กทั้งสองฝั่งนะครับเบาะของตรงงานแถวสองสามารถทำการปรับพับขึ้นได้นะครับเผื่อเราต้องการใช้พื้นที่ในการเก็บของนะครับสัมภาระเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นงานด้ามจับขึ้นลงครับด้านหน้าด้านหลังมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นลงสะดวกสบายนะครับล้อสภาพเป็นอาร์คครับด้านหลังครับนะครับคันนี้สภาพเดิมนะครับไม่มีครับริ้วรอยของการ นะครับชนโครงสร้างหรือการเคาะงานนะครับไม่มีคราบสนิมไม่ว่าจะเป็นงานเสาซีด้านข้างนะครับสภาพเดิมครับรอยซอฟต์เป็นอาร์คสภาพเดิมนะครับคันนี้ครับงานลำโพงนะครับที่มาขวดน้ำแก้วน้ำครับมีให้ผมไล่ให้ดูตะเข็บซิลิโคนด้านข้างนะครับแท้เดิมจากโรงงานนะครับดูยังไงครับนะครับเราต้องทำการจิกเข้าเห็นรอยเล็บนะครับด้านข้างนี่คือตะเข็บแท้ซิลิโคนเดิมจากงานโรงงานนะครับต้องไม่แข็งเกินไปครับหรือนิ่มเกินไปต้องทำการจิกเข้าเห็นรอยเล็บนะครับนี่คือตะเข็บแท้ซิลิโคนเดิมนะครับจากโรงงานครับไล่มาครับให้ดูด้านหลังนะครับสภาพด้านหลังนะครับเดี๋ยวสติ๊กเกอร์ของตัว Prerunner ของทำการแปะแปะติดตั้งให้นะครับให้ดูสภาพของตัวล้อคัสซีโครงสร้างนะครับด้านหลังนะครับสภาพเดิมนะครับสวยด้านท้ายนะครับไฟท้ายสวยๆใสๆเดิมนะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวกล้องมองหลังนะครับมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับกันชนด้านท้ายครับเป็นงานโครเมียมนะครับให้ดูงานช่วงล่างนะครับล้ออะไหล่นะครับแบบเดิมโช้คเดิมนะครับสภาพเดิมนะครับอันนี้คือสภาพแรกเข้านะครับอาจจะมีแค่คราบเศษฝุ่นแต่ไม่มีคราบสนิมนะครับช่วงล่าง นะครับสภาพเดิมไม่ว่าจะเป็นงานด้านท้ายไฟเบรกที่สามมีให้นะครับให้ดูงานแม็กไลเนอร์นะครับด้านหลังนะครับคันนี้นะครับนี่คือคราบเศษฝุ่นนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับของการลากของหรือการบรรทุกของหนักๆนะครับ ซี อาร์ ฝั่งขวานะครับสภาพเดิมหัวน็อตนะครับไม่มีการแกะหรือการขยับไม่ว่าจะเป็นงานด้านท้ายนะครับไม่มีริ้วรอยบุบ นะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ซี แอล ฝั่งซ้ายหัวน็อตไม่มีการแกะนะครับหรือการขยับนะครับต่อมาผมพาไปดูนะครับผิวพรรณฝั่งขวานะครับบางๆสติ๊กเกอร์นะครับเดี๋ยวผมทำการแปะให้นะครับปกตินะครับของการใช้งานนะครับอาจจะมีการลอกของตัวงานสติ๊กเกอร์ของตัวด้านหลังนะครับการติดตั้งให้นะครับผมพามาดูด้านในนะครับ แผงประตูด้านหลังฝั่งขวานะครับสภาพเดิมนะครับไม่มีรอยนะครับฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับโครงสร้างด้านข้างนะครับรอยสปอตเป็นอาร์คครับด้านบนนะครับสภาพสวยเดิมนะครับน่าใช้งานต้องบอกก่อนด้วยแบรนด์ของทาง Toyota ความอึดความถึกความทนในราคาเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้นะครับผ่อนครับเพียงแค่ เจ็ดพัน กลางๆเท่านั้นครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับหรือกำลังมองหากระบะสี่ประตูยกสูงนะครับเกียร์ออโต้นะครับไว้ใช้งานนะครับในราคาครับผ่อนเพียงแค่ เก้าพัน กว่าบาทครับสามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับเซเมงครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม นะครับเบอร์โทรนี้นะครับ add ไลน์นะครับทักมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือการจัดไฟแนนซ์ครับกับทางผมก่อนได้เลยนะครับทุกอาชีพของลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทครับข้าราชการรับรัฐวิสาหกิจนะครับทุกอาชีพที่มีเอกสารชัดเจนครับต่อให้มีประกันสังคมหรือไม่มีครับทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดของทางรถ ของการจัดไฟแนนซ์กับทางผมก่อนได้เลยนะครับและลูกค้าที่มีเครดิตรับไปเลยดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สี่ ปีนะครับ สองจุดสี่เก้า นะครับสามารถผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปีนะครับ แปดสิบสี่ งวด ในเรทราคาผ่อนเพียงเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพัน บาทครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถโทรติดต่อหาผมนะครับตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับหรือ add ไลน์นะครับถ้าเขาสอบถามนะครับกับทางผมนะครับเซอร์มิงได้เลยเดี๋ยวผมดูรายละเอียดเคสครับตั้งแต่ต้นนะครับจนจบแน่นอนนะครับต่อมาผมพามาดูนะครับออปชั่นงานภายในนะครับสภาพสีขาวสวยเดิมนะครับคันนี้นะครับนี่คือสภาพแรกเข้ายังสวยเดิมขนาดนี้นะครับให้ดูงานด้านข้างโครงสร้างนะครับหัวน็อตครับไม่มีการแกะหรือการขยับนะครับโครงสร้างด้านข้างนะครับแผงประตูกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับเซ็นทรัลล็อกมีให้จนลงได้เป็นงานไฟฟ้าได้งานออโต้นะครับคันนี้ให้ดูสภาพ ของตัวลูกยางขอบประตูนะครับรอยสปาเป็นอาร์คนะครับไม่มีนะครับริ้วรอยนะครับบุบหรือรอยคราบสนิมด้านข้างนะครับโครงสร้างงานสอบบีด้านข้างครับหัวน็อตไม่มีการแกะนะครับหรือการขยับ นะครับผมไล่ให้ดูโครงสร้างด้านข้างนะครับ รอยสปาเป็นอาร์คสภาพเดิมนะครับไม่มีนะครับรอยของการตัดต่อหรือการข้องานโครงสร้างนะครับเบาะสภาพปีกเบาะเดิมๆนะครับคันนี้นะครับสภาพสวยเลยนะครับปีกเบาะไม่มีแตกครับรอยนะครับพวงมาลัยนะครับ multifunction ที่มานะครับเดี๋ยวพวกรอยตรงยันอย่างที่ผมทำการครับเก็บงานลบให้ให้ตรงนี้ครับระบบแอร์แบ็กความปลอดภัยนะครับมีให้ครบแล้วถึงสามจุดครับ หน้าจอเลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะครับถ้าถามว่ารถปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับใช้งานเฉลี่ยนะครับประมาณแค่ สองหมื่น กิโลต่อปี ถือว่าไม่ได้เยอะมากเกินไปครับไม่ว่าจะเป็นคอนโซลด้านหน้าสภาพเดิมนะครับคอนโซลตัดด้วยงานสีบรอนซ์เงิน หน้าจอทัชสกรีนเชื่อมต่อบลูทูธนะครับคันนี้มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะครับขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับเครื่องยนต์นะครับ พวงมาลัยนะครับคันนี้นะครับสามารถทำการปรับได้สี่ทิศทางนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับไฟด้านหน้าเป็นงานออโต้เรียบร้อยตัดหมอกมีมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction ฝั่งซ้ายระบบของการสั่งการด้วยเสียง รับสายวางสายการปรับ control เสียงมีให้ครับหน้าจอทัชสกรีนครับเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายได้นะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังนะครับให้เรียบร้อยเลยครับนี่คือกล้องแท้เดิมนะครับจากโรงงาน ระบบงานแอร์จะเป็นงาน manual ครับใช้งานได้ได้ครับง่ายๆนะครับนี้ปรับได้สี่ speed นะครับแล้วก็จะมีพอร์ตด้านล่างนะครับไว้ใช้งานสองพอร์ตนะครับพร้อมกับ ยู เอส บี นะฮะ เอ ยู เอ็กซ์ ไว้ใช้งานให้เรียบร้อยเลยนะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำระบบหัวเกียร์ครับเป็นเกียร์อัตโนมัติที่เป็น sequential หก speed ครับสภาพหัวเกียร์สวยเดิมนะครับสามารถทำการเล่นระบบของตัวเกียร์นะครับ manual ได้ ไม่ว่าจะเป็นระบบของตัว Eco Mode นะครับ Power Mode ของการขับขี่นะครับมีให้เรียบร้อยนะครับพร้อมเบรกมือมือนะครับที่เป็นงานนะครับ manual นะครับใช้งานง่ายๆนะครับนี้วัสดุด้านข้างเป็นงานหนังหุ้มให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะคอนโซลด้านหน้าที่มีช่องเก็บของนะครับพร้อมระบบตัว cool box ครับมีให้เรียบร้อย และคันนี้คู่มือของการใช้งานนะครับคันนี้นะครับมีให้ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับตัวนะครับ การเข้านะครับเป็นทนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับล่าสุดเมื่อตอนนะครับหนึ่งแสนนะครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบสามกิโลนะครับคันนี้มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้อีกหนึ่งรอบนะครับถ้าลูกค้าท่านใดครับสนใจนะครับหรือกำลังมองหารถกระบะสี่ประตูยกสูงครับเกียร์ออโต้นะครับด้วยความอึดความถึกความทนและโฉมหน้ารอๆนะครับรุ่นตัวรองท็อปนะครับกับเจ้า Revo นะครับ สองจุดสี่ E Plus ครับตัวรองท็อปสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับรถมือเดียวนะครับสภาพเดิมสวยมาพร้อมกับราคาเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สนใจครับติดต่อหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม นะครับเบอร์โทรนี้นะครับ add ไลน์นะครับเข้ามาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับหรือเงื่อนไขครับของการจัดไฟแนนซ์ครับมาทางผมก่อนเลยนะครับหรือต้องการครับกระบะครับแต่ราคาเพียงแค่ สี่แสนกว่าบาทครับผมมีเข้ามานะครับบอกเลยกับเจ้านิสสันนาวาร่านะครับมีรุ่นของตัวนะครับ สองจุดห้า อี แอล นะครับสองคันปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะครับสีบอลหนึ่งคันเลขไมล์ห้าหมื่น สีขาวนะครับเป็นขาวมุกเลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น โลนะครับราคาเดียวกัน สี่แสนสี่หมื่น ครับ เก้าพัน บาทหรือต้องการรุ่นของตัว V นะครับผมมีเข้ามาสองคันสีดำครับเป็นตัว สองจุดห้า วี ถามว่ารุ่นของตัว V ข้อแตกต่างที่ให้มาครับกับรุ่นตัว อี แอล ตัวนี้นะครับมีตัวแผนที่นำทางให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมีงาน Air Auto ที่เป็น Dual Zone ครับด้านซ้ายด้านขวาแล้วนะครับจะมีคันนึงเป็นงานเบาะผ้าอีกคันนึงเป็นงานเบาะหนังหุ้มให้เรียบร้อยแล้วทุกอย่างครับออปชั่นเหมือนกันหมดแต่สิ่งที่ได้มาของตัวรุ่นนาวาร่านะครับมีกล้องมองรอบคันให้เรียบร้อยนะครับและคันนี้ติดตั้งนะครับงานนะครับเคลลี่บอยที่เป็นงาน hotel เรียบร้อยแล้วนะครับมีให้เข้ามาสองคันเลขไมล์ครับเพียงแค่ สี่หมื่น ครับกับเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น โลนะครับและราคา สี่แสนห้าหมื่น ครับ เก้าพัน บาทครับในเรทราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับสามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับตามเบอร์โทรล่างครับหรือ add ไลน์ครับทักเข้ามาสอบถามครับไลน์ของตัวรถครับหรือเงื่อนไขครับของการทำนั้นครับกับทางผมก่อนได้เลยครับนี่คือสภาพของการชำระล้างเบื้องต้นนะครับที่เราเข้ามาทำการเก็บงานนะครับและก็คันนี้นะครับคือสภาพแรกเข้าใหม่ๆที่ยังไม่ทำการอาบน้ำทำสปาหรือเก็บรายตรงงานครับผมพามาชมครับและดูนะครับในส่วนตรงงานครับห้องเครื่องนะครับด้านหน้าด้วยกันนะครับเครื่องยนต์ครับเป็นเครื่องยนต์คันนี้นะครับโดรีโวครับดีเซลขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะครับรหัสเครื่องครับ สอง จี ดี เอฟ ที วี สี่สูบสิบหก วาล์วนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าที่ให้มานะครับพร้อมกับไดบิดครับสูงสุดถึง สี่ร้อย นิวตันเมตรครับสภาพเครื่องยนต์ครับสวยกิ๊บเลยนะครับคันนี้นะครับฝาครอบเครื่องนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับสภาพเครื่องยนต์นะครับตามรอยข้อต่อนะครับ mark สีแต้มสีทุกอย่างยังสภาพเดิมนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าเครื่องยนต์สวยจริงๆนะครับคันนี้ไม่มีที่ติเลยนะครับคืองานฝากระโปรงนะครับไม่มีเรื่องของการแกะและการขยับนะครับนี่คือสภาพของตรงงานเศษฝุ่นที่ยังมาทำการชำระล้างทำสปานะครับผมไล่ให้ดูงานเบ้าซีลครับฝั่งซ้ายนะครับ สติ๊กเกอร์มอกในเพจโตโยต้านะครับคานด้านหน้าไม่มีคดไม่มีงอนะครับหรือการชนโครงสร้างด้วยมาตรฐานทางรถยนต์ของเรานะครับ เปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปี ผมรับประกันลงในสัญญาซื้อขายชัดเจนนะครับ ว่าถ้ารถไปไปเช็คที่ศูนย์แล้วว่ามีการชนโครงสร้างที่ครบจำนวนนะครับ ผมรับซื้อคืนแต่จำนวนนะครับ ต่อมาผมให้ดูครับงานแก้ฝั่งขวานะครับ สภาพเดิมสครับเพจโตโยต้างานฝากระโปรงอยู่ครบนะครับฝากระโปรงไม่มีรอยบุบนะครับนี่คือคราบเศษฝุ่นแรกเข้าสติ๊กเกอร์มอสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังอยู่ครบนะครับ รอยฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีริ้วรอยนะครับคันนี้คือรอยสปอตเป็นอาร์คเดิมอาจจะคือคราบเศษฝุ่นดำๆนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวก็สมอนะครับผมทำการชำระล้างเก็บตรงงานครับด้านนอกด้านในครับไม่ว่าจะเป็นการล้างห้องเครื่องปิดถ่ายน้ำมันเครื่องเหลวนะครับตรวจสอบเช็คระบบตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบ นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจหรือกำลังมองหารถกระบะสี่ประตู ยกสูงเกียร์ออโต้นะครับในราคาครับเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ชอบแบรนด์โตโยต้านะครับ Revo สองจุดสี่ E Plus คันนี้ในราคาเรทผ่อนครับเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพัน บาทครับหรือต้องการรุ่นครับผ่อนที่เพียงแค่ แปดพัน บาท ผมมีเข้ามานะครับรุ่นของตัว สองจุดห้า วี นะครับสองคันไมล์ เจ็ดหมื่น กับไมล์ สี่หมื่น ในราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวผมพาไปดูออปชั่นครับว่างานภายในครับที่มานะครับรุ่นตัวนี้ครับจะได้เป็นงานเบาะผ้านะครับแต่ข้อดีของตัวนะครับรุ่นของตัวนะครับนาวาร่าจะได้ไปตัวแอร์คอนโซลด้านหลังแล้วครับข้างในสภาพสวยเดิมครับหน้าจอกล้องมองรอบคันนะครับงานแอร์เป็นงานออโต้ dual zone นะครับกล้องบันทึกด้านหน้าครับมีให้ครบแล้วนะครับถามว่าออปชั่นนะครับของตัวนาวาร่าอาจจะให้ฟังก์ชันครบนะครับแต่ถ้าลูกค้าต้องนะครับการแบรนด์ของตัว Toyota นะครับผมก็แนะนำคันนี้รุ่นของตัว Revo นะครับ สองจุดสี่ E Plus ปี สองพันสิบเก้า นะครับสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้เหมือนกันในราคาครับเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทถ้านาวาร่าครับราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท มีตั้งแต่รุ่นของตัวครับ สองจุดห้า อี แอล นะครับและรุ่นของตัวนะครับที่เป็นตัว V เข้ามาใหม่อีก สาม คันครับสามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสาม นะครับเบอร์โทรนี้นะครับแอดไลน์นะครับทักเข้ามาสอบถามครับรายของตัวรถครับหรือเงื่อนไขของการจัดการนะครับกับทางผมเซเมนต์ก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวผมดูรายละเอียดเคสครับให้แต่ต้นครับจนจบแน่นอนนะครับก็จากกันนะครับฝากกดไลค์แชร์กดติดตามนะครับกับทางครับช่องภาพยนตร์ครับรวมรถมือสองนะครับช่องนี้นะครับผมเปิดใหม่นะครับเป็นช่องที่รวมรถเข้าใหม่ของทางสาขาบริษัทภาพยนตร์ที่สุวินทวงศ์นะครับจะพามาอัปเดตเรื่อยๆครับในขั้นถัดไปนะครับวันนี้ครับทางเม้งนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ